สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่าน สมาชิกเก่า สมาชิกใหม่ สมาชิกคนไทยในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด สบายดีสปปลาวทุกท่านด้วยขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวชีวิตนะคะ เป็นภาพรวมเนาะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพของคนที่เกิดในวันพฤหัส ประจำปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะดวงการงานของท่านเป็นอย่างไรนะคะ ปัจจุบันนี้เลยนะ The Lover รักมากเลย แบบว่าถูกใจบางคนบางท่านเนาะ เออทำงานไปก็เหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มต้นเนาะ มีการที่แบบว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยอาจจะเหมือนกับเพิ่งสมัครงานได้หรือว่าเพิ่งเริ่มทำงานใหม่นะคะ มีการเฉลิมมีการฉลองสังสรรค์กันด้วยเนาะกับที่ทำงานใหม่นะคะ กับญาติพี่น้องของเราก็ได้นะ เหมือนกับว่าเคยตกงานมาแล้วนานมาแล้วเนาะ เหมือนกับว่าดีใจนะที่ได้รับโอกาสดีๆ ให้เข้าไปทำงานในบริษัทที่ตัวเองอยากทำ บางคนบางท่านจะต้องเดินทางนะคะ เดินจากถิ่นที่อยู่อาศัยมาทำงานเนาะ ดูเหมือนกับว่าอนาคตข้างหน้าดูมันมืดมนนะ มันยังไม่สดใสเท่าที่ควรนะคะ ทำไมมัน in reverse นะจ๊ะ ตัวคุณเองอ่ะมีความรู้สึกว่างานอะไรก็ได้ขอให้มันได้ทำเถอะ งานอะไรก็ได้ขอให้มันได้เงินเถอะประมาณนี้นะ มีความที่แบบว่าอดีตที่ผ่านมาตกงานมานาน หรือว่าทำงานที่แบบว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนาะ บางคนบางท่านไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ แต่พอได้ประสบพบเจอกับปัญหาธุรกิจหรือว่าสภาวะแวดล้อมแบบนี้แล้วมันจำเป็นจะต้องตั้งใจทำงานเก็บเงินแล้วนะจ๊ะ เพื่ออนาคตครอบครัวของตัวเอง เพื่อคนในครอบครัวของตัวเอง แล้วก็การสร้างฐานะสร้างครอบครัวสำหรับคนโสดเนาะ เหมือนกับว่าจะไม่เล่นๆแล้วล่ะ ประมาณนี้นะ มีความจริงจัง ซีเรียสในการทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วนะ จะไม่เหมือนกับรีรออะไรแล้วนะ เหมือนกับว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาอาจจะใช้ชีวิตที่มันอิสระเสรีนะคะ ไม่มีเป้าหมายในชีวิตไม่คิดจะทำอะไรเลย ไม่ได้วางหลักปักฐานอะไรกับใครเลย ฉะนั้นคนโสดเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัยนะคะก็ได้ แล้วก็เหมือนกับมีแผนการบางอย่างที่เหมือนกับว่าจะต้องวางแผนในเรื่องของการสร้างฐานะความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วแหละ มีการคิดทบทวนอยู่นานแล้วนะ กับการที่แบบว่าจะไปทำงานที่ใหม่ๆ หรือว่าทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้ บางคนบางท่านนี้มีโอกาสไปศึกษาหาความรู้นะคะ เกี่ยวกับการจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ โอกาสดีๆก็จะมีเข้ามานะ มีการแบบว่าไปสมัครที่ทำงานนะคะ ก็มีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ให้ไปรายงานตัวนะ แต่เหมือนกับตัวคนที่เกิดในวันพฤหัสไม่พร้อมนะคะ หรือว่ายังเหมือนกับว่า มีความรู้สึกที่กล้ากล้ากลัวกลัวอยู่เนาะว่าการเริ่มต้นทำงานใหม่ที่แห่งใหม่มันเหมือนจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงลักษณะทัศนคตินะคะหรือว่าความรู้เนี่ยอาจจะ มีไม่มากพอในการไปทำงานก็ได้นะคนที่เกิดในวันพฤหัสนะ ก็มีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้เริ่มต้นเนาะ ต้องลืมความรู้สึกเก่านะคะความขี้เกียจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่แบบว่า คือ ใช้ชีวิตแบบอิสระไม่เคยเหมือนกับคิดจะเก็บเงินหรือว่าวางแผนไว้กับตัวเองเลยนะคะปัจจุบันนี้คนที่เกิดในวันพฤหัสเหมือนกับกำลังจะสร้างหลักปักฐานให้กับตัวเองแล้วเนาะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะมาดูในเรื่องของการเงินสิบดาบมีปัญหาหนี้สินเก่าๆภาระเก่าๆนะคะที่มันอีรุงตุงนังนะคะคาราคาซังติดตามตัวมานะคะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนหนี้สินมันก็ไม่เคยจะหลุดออกจากตัวเองเลยคนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับว่าค่อยๆชำระหนี้สินไปหรือว่าทำงาน หรือว่าคิดหา ธุรกิจนะคะที่จะมาเหมือนกับว่า ลงทุนเพื่อให้ได้กำไรมาชำระหนี้สินเก่าๆเนาะมันเป็นสภาวะหนี้สินที่แบบว่าคาราคาซังอยู่เนาะค่อยๆแก้ค่อยๆชำระไปนะคะไม่ต้อง รีบเร่งนะคะเดี๋ยวจะเหมือนกับว่ายิ่งเหมือนกับกู้เงินใหม่มาชำระหนี้เก่าอะไรประมาณนี้มันก็เหมือนกับกลายเป็นดินพอกหางหมูนะมันยิ่งหนักภาระมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะอย่าเหมือนกับว่ามีหนี้สินก้อนนี้แล้วจะคิดไปกู้เงินอีกธนาคารหนึ่งมาโปะหนี้ตรงนี้นะคะ ถ้าโปะโปะให้มันหมดนะคืออย่าให้มันคาราคาซังมีหนี้สินทั้งสองที่นะคะบอกไว้ก่อนนะประสบการณ์ล้วนๆนะคะ ที่บอกมานี่นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคือการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนั่นเองนะคะก็เหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้มีภาระอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้เครียดวิตกกังวลคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะมีพอกินพอใช้อยู่แล้วแหละเนาะในเรื่องของการเงินเนี่ยระวังเหมือนกับว่าจะไปยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับธุรกิจที่มันเหมือนกับ ธุรกิจ สีเทาประมาณนี้เนาะธุรกิจที่แบบว่าหรือว่าการ บ้าคลั่งในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะแล้วตัวเองไม่ได้มีโชคมีลาภทำให้สูญเสียทรัพย์สินเงินทองได้เนาะระวังด้วยนะคะสำหรับความโลภมากหรือว่าถูกหลอกให้ไปร่วมหุ้นลงทุน ร่วมธุรกิจกับคนที่เราไม่รู้จักนะคะอาจจะสูญเงินไปได้นะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะศึกษาข้อมูลให้ดีๆถ้าจะทำธุรกิจเนี่ยจะต้องทำกับผู้ที่แบบว่าเป็นญาติพี่น้องเราหรือว่าที่ไว้ใจได้ประมาณนี้นะคือแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะคนละครึ่งเปอร์เซ็นต์กำไรอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าดวงช่วงเนี้ยกลัวในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะแล้วก็ธุรกิจสีเทานะคะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภนะคะ Ace of Cup Ace of Cup Ace of Cup นะคะ โชคลาภมาแน่นอนนะ ก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คือไพ่ออกมาว่าคุณจะเริ่มเหมือนกับประหยัดมัธยัสถ์มากขึ้น มีการวางแผนในเรื่องของการเงินในอนาคตข้างหน้ามากขึ้น มี plan ในการลงทุนนะคะ แต่ก็อาจจะเป็น plan ที่แบบว่าการร่วมหุ้นลงทุนที่แบบเป็นอิสระเนาะ เป็นกองทุนสมทบ กองทุนรวมอะไรประมาณนี้แบบกิน เงินกำไรระยะยาวก็ได้เนาะ จะได้ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ถ้าแบบว่าจะคิดที่จะลงทุนแบบจริงๆจังๆเล่นหุ้นด้วยตนเองนะคะ ไม่น่าจะรอดนะ จะต้องมีผู้ที่แบบว่าแนะนำหรือว่า ไปศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนประมาณนี้นะ คนที่เกิดในวันพฤหัส คิดการใหญ่คิดการไกลเลยทีเดียวนะคะ คืออาจจะเหมือนกับอยากจะรวยอ่ะ คือมีความที่แบบว่าอยากจะรวยทางลัดนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัส ประมาณนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเป็นอย่างไรอยากเปลี่ยนไพ่กองใหม่จัง เปลี่ยนไพ่กองใหม่ให้คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ความรักคนโสดคนมีคู่ก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวดูไพ่ออกมาจะเป็นแบบของคนโสดหรือว่าคนมีคู่กระเด็นออกมาก็เอานะจ๊ะ Ace of Swords นะคะ หนึ่งดาบสี่เหรียญ คนโสดนะคะ รักตัวเองอยู่เนาะ ยังไม่ได้เหมือนกับว่าเปิดใจให้ใครเนาะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความผิดหวังนะคะ อยู่เป็นโสดดีกว่านะคะ ระวังนะมีการติดต่อสื่อสารจากคนเก่านะคะ คนในความรักความสัมพันธ์เก่า อดีตคนคบคนคุยเก่าก็ได้นะ เขาจะติดต่อกลับมาหานะคะ อืม เพราะเขาคิดถึง หรือว่า ไม่มีใครเอาเขาแล้วนะคะ เขาก็ติดต่อกลับมาพูดมาคุยกับคนที่เกิดในวันพฤหัส หรือว่าเขาก็แอบส่องแอบมองแอบดูชาว คนที่เกิดในวันพฤหัสว่าทำอะไรบ้างนะคะ อืม อาจจะเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนกับ จูนไม่ติดกันไปแล้วครั้งหนึ่งอะพอเริ่มหายไปเริ่มคิดถึงกันนะคะ กลับมาคิดถึงกันอีกครั้งหนึ่ง ตัวคนโสดวันพฤหัสก็เหมือนกับว่าคิดถึงเขาเช่นกันเนาะ แต่ไม่แสดงออกประมาณนี้นะ อืม ส่วนคนมีคู่นะคะ มาดูความรักของคนมีคู่กัน The Hangman นะคะ นิ่งๆเงียบๆเฉยๆกันไปนะคะ นึกอยากจะไปไหนก็ไปนะคะ ไปเที่ยวไปกินไปสังสรรค์นะคะ หรือว่า ชีวิตที่แบบหัวร้อนนะคะ อยู่ใกล้กันแล้วมันหัวร้อนอะไรประมาณนี้ แต่ก็เหมือนกับว่า คิดถึงกันนะคะ มีการเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันด้วยเนาะ คน คนมีคู่นะคะ ไม่ทิ้งกันหรอกนะคะ แต่ว่านั่งรถไปด้วยกันขับรถไปก็ทะเลาะกันไปอะไรประมาณนี้ ไม่เชิงทะเลาะเนาะ คือแบบ มีการกระเซ้าเย้าแหย่กันประมาณนี้เนาะ สร้างสัมพันธ์มิตรภาพ สำหรับ ความเป็นคู่ครองคนรักกันนะ อืม เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ไปกินไปเที่ยวรักกันนะ คนมีคู่ระวังเหมือนกับว่า คู่ครองคนรักของตัวเองอะไปแอบ ชะเง้อชะแงะชายตาแลมองหญิงอื่นชายอื่นด้วยนะ ระวังด้วยนะคะ ดูดีๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะจ๊ะ อ่า โชคลาภดูให้หรือยัง เหลือสุขภาพเนาะ สุขภาพของคนที่เกิดในวันพฤหัสเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพ Page of Cups ก็แข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรง หนาวเหน็บเหงาหงอย <coughs> ขอโทษนะคะ หนาวเหน็บเหงาหงอยเศร้าส้อยนะคะ ด้วยคู่ครองคนรักไม่เอาอกเอาใจหรือเปล่านะคะ ความรักไม่ถูกเติมเต็มเนาะ อยากจะให้คู่ครองคนรักเอาอกเอาใจไม่อยากอยู่คนเดียวประมาณนี้ หรือว่าคนโสดเนี่ย สุขภาพน่าจะเหมือนกับว่าคล้ายๆอารมณ์อกหัก หรือว่าโดนหักอกโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้นะ คนที่เกิดในวันพฤหัสไปแอบรักแอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะคะ แอบรักแอบชอบนะคะ แอบ มโนภาพจินตนาการอยู่คนเดียวนะคะ แต่คนคนนั้นเขาไม่รู้ว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสชอบนะ เออ ก็มโนกันไปในโลกส่วนตัวนะคะ คิดถึงเขานะคะ เขาจะรู้ไหมว่าคุณชอบเขาประมาณนี้นะ มโนนะคะ อืม คนที่เกิดในวันพฤหัส นะคะ ก็ ไพ่ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ถ้าเหมือนกับว่าจะแนะนำอะไรหรือ จะแนะนำชีวิตคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ จะดูที่คาถาเนาะ มาดูซิไพ่แบบไหนออกมาเยอะ ออกมาแนะนำในเรื่องของคนที่เกิดในวันพฤหัสอะถ้าแบบคนโสดเนาะ มีการคิดถึงความรักนะคะ คนรักเก่า หรือว่าคนรักใหม่ก็ได้ หรือว่าคนโสด นะคะ คิดถึงในเรื่องของการมีครอบครัวสร้างฐานะ นะคะ อยากจะมีคู่ครองคนรักนะคะ เออ เหมือนกับว่า เออ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน มันเหมือนกับ อดีตที่ผ่านมาอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ แต่ก็คือมีความที่แบบ อยากจะมีใครสักคนเข้ามาในหัวใจนะ อยากจะให้ใครสักคนมาดูแล take care หัวใจของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ อยากจะ มีครอบครัวน่ะ ประมาณนี้เนาะ คนโสด โอ้ย อยากมีความรักกับเขาเนาะ แต่เหมือนกับชีวิตยังไม่พร้อม มันจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายในเรื่องของการงานการเงิน นะคะ แล้วก็การสร้างฐานะให้กับตัวเองนะคะ อดใจรอไปก่อนเนาะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ แต่งตัวสวยหล่อกันไปก่อนเนาะ ไม่ต้องรีบนะคะ ยังไงก็ไม่ ไม่ได้ขึ้นคานแน่นอนนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัส ดวงการมีคู่การสมรสการแต่งงานก็ยังมีอยู่นะ สำหรับคนโสด คนมีคู่ก็ชีวิต ครอบครัวดูผูกพันหวานชื่นรื่นรมกันไปนะคะ อยู่กับ ครอบครัวอย่างอบอุ่นนะคะ แต่ว่าบางทีก็เหมือนกับ ทะเลาะกันบ้างงองแงงกันบ้างนะคะ แต่ก็มีความที่แบบเข้าอกเข้าใจกันนะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะไพ่ไม่ได้แนะนำอะไรมากนะคะ ส่วนมากจะเป็น ความรู้สึกล้วนๆนะคะ ของคนที่เกิดในวันพฤหัส ความอยาก อยากมีอยากได้ อยากเด่นอยากดังอยากร่ำอยากรวยประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ขอให้คนที่เกิดในวันพฤหัสประสบความสำเร็จนะคะ มีโชคมีลาภกันไปเนาะค่ะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ๆนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ กระดิ่งกุ้งกิ้งเนาะติดตามคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปดีคลิปถัดไปนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ